สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์เสริมและแอปพลิเคชันครับสำหรับวันนี้ฮะผมได้ซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อใช้กับ iPad ของผมในการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันครับผมนั่นก็คือเจ้า Apple Pencil ตัวนี้เองครับราคา สามพันสี่ร้อย บาทครับเป็น Apple Pencil รุ่นแรกครับผมที่ใช้กับ iPad สองศูนย์หนึ่งแปด รุ่นเก่านะฮะถือเป็นรุ่นเก่าเพราะไม่ใช่โปรครับผมคราวนี้ฮะเจ้าปากกาตัวนี้นะครับผมลักษณะหน้าตาแบบนี้ฮะมีหลายคนสงสัยว่าข่าวลือที่บอกว่ามันสามารถจะหยุดการกลิ้งได้ด้วยตัวเองนั้นเป็นจริงหรือไม่ครับผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าเฮ้ยปากกาที่มันกำลังกลิ้งอยู่นะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นทรงกลมกระบอกแบบนี้เลยนะครับโดยธรรมชาติของมันมันก็จะกลิ้งไหลไปตลอดยาวๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมจนกว่าจะหมดแรงใช่ไหมฮะแต่เจ้าปากกา Apple Pencil ตัวนี้สามารถที่จะหยุดการกลิ้งได้ด้วยตัวเองจริงหรือไม่เราไปทำการทดสอบดูด้วยกันเลยดีกว่าครับที่เขาบอกว่ามันสามารถจะป้องกันการกลิ้งได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบดูไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมฮะเราจะลองทดสอบด้วยพื้นเรียบๆในห้องครัวของผมครับผมผมจะลองกลิ้งจากเบาๆดูก่อนนะครับผมปั๊บ โอ้โอ โอ้โอคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นฮะเอามาอีกทีนึงอ่ะเอากลิ้งเบาๆนะ อ้าวสรุปว่ามันสามารถที่จะป้องกันการกลิ้งได้จริงๆนะครับนั่นก็หมายความว่าหากคุณผู้ชมวางไว้บนโต๊ะนะฮะวางไว้บนโต๊ะนะครับแล้วเกิดการกลิ้งของปากกาเกิดขึ้นครับผมเจ้าปากกานี่หากกรณีกลิ้งแบบนี้มันจะสามารถหยุดตัวเองได้ไม่ทำให้กลิ้ง ลดความเสี่ยงดีกว่าเรียกว่าลดความเสี่ยงในการที่กลิ้งแล้วตกลงบนโต๊ะได้ครับทีนี้ฮะเมื่อสักครู่เรากลิ้งกันเบาๆใช่ไหมครับเราลองมากลิ้งกันแรงๆดูครับคุณผู้ชมฮะแรงขึ้นอีกนิดนึง ว้าว แรงขึ้นอีกนิดนึง ว้าว อีกทีนึง <laughs> สรุปว่านะครับคุณผู้ชมฮะหากเป็นการกลิ้งที่แรงจนเกินไปนะครับเจ้าปากกา Apple Pencil ตัวนี้จะไม่สามารถหยุดได้นะครับเนื่องจากว่าถึงแม้เขาจะมีระบบช่วยในการหยุดครับแต่มันก็มีลิมิตขีดจำกัดคือการไปโดนเบาๆบนโต๊ะนะครับผมเขาก็จะกลิ้งไปแบบเฮ้ยไม่กลิ้งยาวกลิ้งแล้วหยุดครับผมกลิ้งเบาๆแบบนี้ฮะกลิ้งไปแล้วหยุดได้ครับแบบนี้ฮะแต่ถ้ากลิ้งแรงจริงๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดครับคือการระมัดระวังหรือหาเคส iPad นะครับที่สามารถจะมีที่เก็บเจ้าปากกา Apple Pencil ตัวนี้ได้ครับได้คำตอบกันเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ของเราครับพบกันใหม่กับเนื้อหาดีๆทุกๆวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ